EP สอง นะครับ การใช้งาน Demand Supply แบบ Adapt ใช้ แล้วก็ Demand Supply แตกต่างจากแนวรับแนวต้านยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตามช่อง Trader ทู พี กันเอาไว้ด้วยนะครับ และเซฟคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ดูย้อนหลังเยอะๆเลย บ่อยๆเลย สาม สี่ ห้า รอบได้ยิ่งดี และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ หรือว่าไลฟ์ในทุกวันของช่อง Trader ทู พี กันนะครับ <laughs> ต่อจากเมื่อกี้เลย ต่อจากเมื่อกี้เลยเป็น อี พี สอง เออ นี่อัดคลิปสดๆครับ ไม่มีครับ no script no slide ครับ no script no slide ไม่มีอะไรเลย สดๆทุกอย่างนะครับ โอเค ทีนี้ครับ เราจะมาต่อกันใน part ของตัว อ่า demand supply เนาะ ที่เราจะทำการ adapt ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงครับว่า demand supply เนี่ยมันประกอบไปด้วย pattern อะไรบ้าง ทบทวนกันนิดนึงนะ ตัวของ demand supply ครับ มันจะประกอบไปด้วย สี่ pattern ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือ สี่ pattern นะ เป็นตัวของ rally base rally อันนี้เป็น drop base rally นะครับ อันที่สามก็จะเป็น drop base แล้วก็ drop แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น rally base แล้วก็ drop ลงมานะครับ ทุกตัวเนี่ยระหว่างตัว demand supply นะครับ มันก็จะมีประมาณ สี่ pattern ตรงนี้นะครับ ซึ่ง สี่ pattern ตรงนี้เงื่อนไขในการใช้งานนะครับ แบบมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ ห้า ข้อนี้เลยครับ ห้า ข้อนี้ไว้เลย แคปเอาไว้เลย เพราะว่าได้ใช้กันประจำแน่ๆนะครับ ในตัวของ demand supply ที่มันแข็งแรงแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในบางครั้งนะครับ สมมุติว่าเราไปเจอชุดของ demand supply ที่ เฮ้ย มันก็เป็น demand supply ที่มันแข็งแรงนี่ แต่เวลามันถูกทำลายไปแล้วเนี่ย เราจะพลิกแพลงหรือว่าเราจะรับมือในการใช้งานมันยังไงได้บ้างนะครับ ข้อนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าหลายๆคนนะครับ สมมุติว่า โอ้โห ถ้าเกิดสมมุตินะ มีการเททิ้งลงมาแบบแรง เป็นการ drop base แล้วก็ drop ลงมาแบบเนี้ย สมมุติว่าถ้าเราจะใช้งานปกติเนี่ย เวลามันเด้งขึ้นมาครับ เราจะเข้าออเดอร์ที่โซน supply ตรงเนี้ย แล้วก็ sell ลงไปใช่ไหมเออเนี่ย เราจะเข้าออเดอร์ที่บริเวณโซน supply และเราก็จะ sell ลงมา นั่นคือปกติจากการที่เราได้เรียนรู้ในตัวของ Demand supply แต่บางครั้งครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้ตรง supply ก้อนเนี้ยมันถูกการ break out ขึ้นไป ปึ้ง และเราก็จะมางงกับโซนเนี้ยว่า หุยทำไม Demand supply set เนี้ยมันใช้ไม่ได้วะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงใช้งานไม่ได้ แล้วทำไมมันถึงทะลุ และเราจะรับมือกับมันยังไงต่อนะครับ คำตอบที่ดีเลยนะครับ หรือว่าจุดสังเกตที่ทุกคนควรจะสังเกตนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานโซนเนี้ยแล้วมันเกิดการทะลุขึ้นไป อย่าเพิ่งถอดใจในการใช้งานโซนนี้นะ เพราะว่าจากโซน supply ตรงเนี้ยอาจจะถูกกลับหน้าเทรดกลายเป็นโซน demand ก็ได้ หรือผมเรียกกันว่าโซน Demand supply flip เราใช้เป็นตัวของ Demand supply flip นะครับ คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Demand หรือว่า Supply ตรงนี้ครับ มันถูกทำลายไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่ง เราจะรอย่อครับ และเข้าที่โซนเดิมแบบนี้ อ่า พอจะ get ไหม พอจะเห็นภาพเนาะ ทีนี้ครับ ภาพทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็น drop base drop นะครับ นี่เป็น drop base drop นะ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง อันนี้เป็น เป็น flip นะ ส่วนอีกหนึ่งฝั่งเนี่ย ก็จะกลายเป็นตัวของ Rally Base Rally ถ้าเกิดเราต้องการจะย่อลงมาแล้ว buy ขึ้น แต่มันแพ้ ไม่เป็นไรครับ แพ้แล้วไม่เป็นไร เราจะรอให้เขาทะลุลงมา แบบนี้เด้งขึ้น แล้วก็ sell ตามลงมานะครับ อันนี้ก็คือการใช้ลักษณะของการใช้ Demand แล้วก็ Supply Flip หน้าตาของเขาจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ครับ ผมพาไปดูตัวอย่างเลย นี่พาไปดูตัวอย่างเลยนะครับ ทุกคนลองดูนะ ถ้าเกิดว่าเราย่อย Time Frame ลงดูครับ ในช่วงราคาประมาณเท่านี้ ในช่วงราคาประมาณเท่านี้ก็คือ ปึ้ง แล้วเราเปิดไปใน Time Frame เล็กๆครับ สักประมาณ สิบห้า นาที เราสังเกตเห็นไหมครับว่า เฮ้ย ใน Time Frame สิบห้า นาที หรือว่าใน ห้า นาทีเนี่ย ไอ้ตรงแถวๆเนี้ยมันคือการสร้าง Rally Base Rally ขึ้นมาใช่ไหมครับ เนี่ย Rally Base Rally Rally อันนี้ Rally Base แล้วก็ Rally โอ้โห กราฟเนี่ยได้เกิดการทะลุ High เดิมนะครับ ขึ้นมาทำ High ใหม่ สร้างเป็น Higher High ขึ้นมานะครับ และโซนเนี้ยไม่เคยถูกทดสอบมาก่อนเลย ทีนี้ถ้าเราจำกัดสายตาเนี่ยให้เรามองเป็นแค่นี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเจอว่า อ๋อ โอเค โซนเนี้ยมันคือโซน Demand ที่แข็งแรงแหละ เราจะใช้งานมัน แต่ทีเนี้ยครับ พอกราฟเกิดการย่อลงมา ปึ้ง ปึ้ง แล้ว Demand ตรงเนี้ยมันถูกทำลาย อย่าเพิ่งถอดใจนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ โซนตรงเนี้ยเราสามารถใช้งานมันได้อยู่นะครับ ซึ่งโซนที่เราสามารถใช้งานมันได้อยู่เนี้ย มันก็คือจากก้อนของ Demand ที่เราจะเป็นการ retest ครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปใช่ไหม เรารอมันทะลุไปครับ ปึ้ง และเราจะรอมันเด้งขึ้นมาที่เดิม เพื่อที่จะออกออเดอร์ฝั่ง sell ลงมานะครับ เซตตรงเนี้ยหรือว่าภาพตรงเนี้ยครับ เขาจะเรียกกันว่า บี เค บี อ่าฮะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยิน บี เค บี นะครับ บี เค บี หรือว่า Breaker Box นั่นเอง นี่แหละครับ เนี่ยคือภาพของ Breaker Box นะ เราก็จะรอให้กราฟครับ มันเด้งขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็จะออกออเดอร์ sell กันที่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ปุ๊บ สมมติว่าจะเข้าออเดอร์ sell เนี่ยเข้าออเดอร์ sell ใช่ไหม แล้วก็วาง เอส แอล เนี่ยอาจจะอยู่เหนือโซน บี เค บี ขึ้นไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดกราฟเป็น downtrend เราก็กะ ที พี กันได้เลยครับ จะไม่ได้พูดถึงเรื่อง ที พี นะ นะครับ ปึ๊บ บี เค บี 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 ติดออเดอร์นะครับ บี เค บี แล้ว นี่แหละครับ คือติดออเดอร์ในโซน บี เค บี นะครับ หรือว่าโซน Breaker Box นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่เราจะควรจะหา เราก็ควรจะต้องหาในตัวของโซนที่มันเป็น supply ด้วยนะครับ ในก้อนนี้มันคือ demand เก่าใช่ไหมถูกทำลายไปแล้วก็จะกลายเป็นโซน บี เค บี นะครับ ทีเนี้ยในก้อนตรงนี้มันก็จะมีตัวเป็นโซน supply นะครับ ที่เป็น drop base drop ด้วย ดังนั้นเนี่ยในโซนตรงนี้มันไม่ได้มีแค่ rally base rally ครับ แต่มันก็มีตัวของ drop base drop อยู่ในที่เดียวกันด้วยนะครับสองที่เลย ดังนั้นเนี่ยในโซนตรงนี้มันจึงมีนัยยะในการที่เราจะออกออเดอร์เนี่ยสูงมากๆ แล้วเวลาเราดูเทรนด์นะครับกราฟมันเป็นเทรนด์แบบเนี้ยโอเค เราก็ตั้ง เอส แอล ตั้งอ่าตั้ง เอส แอล เนี่ยในจุดที่เหมาะสมก็คือเหนือโซน supply เหนือโซน บี เค บี ไปก็ได้ ส่วน ที พี ครับก็มาเก็บตรงแถวๆแบบบริเวณ low เก่า บริเวณ low เก่า บริเวณ low เดิมอะไรเงี้ย เออแต่ถ้าเกิดมันเป็นเทรนด์แบบว่าเทรนด์อยู่แล้ว แล้วเราเราจะเป็นสาย run trend เราสามารถที่จะ run order ครับไปอยู่ในแนวรับใหญ่ได้เลย หรือว่าจะเป็นในจุด lower low กันก็ได้นะครับ นี่ ปึ้ง บี เค บี ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่ก็คือการใช้งานในรูปแบบที่จะเป็น Demand Supply นะครับ ที่มันถูกการ flip อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของ Demand แล้วก็ Supply Flip นะ ทุกคนลองดูนะครับ ตรงเนี้ยมันเคยเป็นแท่ง Demand มันเคยเป็น Base มาก่อน ผมจะเล่าถึงเรื่องการประกอบการใช้งานเล็กน้อยนะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สมมุตินะครับว่าเวลาที่เราจะออกออเดอร์หรือว่าเวลาที่เราจะสวนเทรนด์หรือว่าจะ follow trend ก็ดีนะครับ สังเกตตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่ากราฟอะครับ มันมีการสร้าง demand ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม เป็น rally base อ่ะ เป็นเราจะมองเป็น demand ก็ได้ หรือจะมองเป็น order block ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยโอเคละมันสร้างเป็น order block ขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ order block ตรงเนี้ยมันถูกทำลาย หรือตัว demand supply ตรงเนี้ยมันถูกทำลาย ให้เราเนี่ยกลับหน้าเทรดเลยครับ อ่า ให้เรากลับหน้าเทรดเลยนะ อย่าลืมนะ ที่ผมเล่าไปให้ฟังไปเมื่อกี้ ปกติเนี่ยเราจะรอใช่ไหม rally base แล้วก็ rally ถ้าย่อลงมาเราจะทำการ buy กัน แต่ถ้าเกิดมันมีการทะลุลงมาครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะตีโซนตรงเนี้ยปึ้ง แล้วก็รอให้มันเด้งขึ้นมาครับ ปึ้ง เพื่อ sell ลงมาต่อ เนี่ยเราสามารถใช้โซนเนี้ยกันได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันก็มีภาพแบบเนี้ยครับ เกิดขึ้นมาในช่วงที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่นะ ก็คือตรงนี้ครับมันมีการสร้าง order block ขึ้นมา หรือว่ามีการสร้าง demand ขึ้นมาใช่ไหม แล้ว Demand ตรงนี้ครับมันถูกทำลาย ลักษณะการถูกทำลายนะครับก็คือเป็นตามที่ผมวาดเลยเนี่ยเป็นตามรูปแบบด้านซ้ายเลยนะ คือมีการดันขึ้น ย่อลง ขึ้นต่อ แล้วกราฟเนี่ยเกิดการทะลุตรงนี้ลงมาทำตัวของ lower low ครับ ทีเนี้ยพอมันทำการสร้าง lower low ขึ้นมาใหม่ครับ จังหวะที่เขาขึ้นไป retest เนี่ย เราพยายามหาตัวของโซน เอฟ วี จี เนี่ย หานิดหนึ่งนะครับ เราจะใช้ในการเทรด ซึ่งตรงนี้ครับ สมมุติว่าเราจะออกออเดอร์กันใช่ไหมก้อนนี้คือ เอฟ วี จี ครับ อันเนี้ยมันคือ เอฟ วี จี ทั้งหมดเลย ใช่ไหมเราลากไปครับ ปึ้ง แล้ว Demand ตรงเนี้ยตัวตรงเนี้ยมันถูกทำลายแล้ว เราทำการ mark เอาไว้ครับ จากจุดเนี้ยคือจุด high ย่อลงมาทำ lower low ใน time frame ย่อยตรงนี้ครับ แล้วทีเนี้ยเราจะมาทำการเข้าออเดอร์ที่บริเวณตัว เอฟ วี จี ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าออเดอร์เนี่ย เราสามารถเข้าออเดอร์ได้ตรงนี้ แล้วก็วาง เอส แอล เนี่ยเอาไว้เหนือตัวของโซนอ่า order block นะครับ หรือว่า supply zone ตรงเนี้ย ส่วน ที พี ครับ ก็เทรดตามกรอบแนวรับแนวต้านกันได้ปกติเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานอีกอันหนึ่งนะ ที่ถ้าเกิดว่าตัวของ Demand Supply ถูกทำลายไปแล้ว ลงมาทำ lower low แบบเนี้ย จังหวะเขาดันขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถออกออเดอร์เพื่อ follow ราคาลงมาได้นะครับ ทีเนี้ยครับ ในบางครั้งในบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เออ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราเทรดด้วยตัวของ Demand แล้วก็ Supply เนี่ย บางคนเคยสงสัยไหมครับ แล้วมันต่างจากแนวรับแนวต้านยังไง มีใครเคยสงสัยไหม หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความสงสัยนะครับว่า เออ Demand Supply เนี่ยมันก็คล้ายๆกับแนวรับแนวต้านเนาะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่ผมจะออกออเดอร์เนี่ย ผมอะคนหนึ่งเลยนะ ไม่ค่อยชอบเทรดในตัวของแนวรับแนวต้านสักเท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราจะกำหนดกรอบอะครับ ให้กราฟเนี่ยมันมีแนวรับแนวต้าน บางครั้งอะมันงง เดี๋ยวตรงนั้นก็เป็นแนวรับอีกแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านอีกแล้ว แล้วมันมองไม่ค่อยออกครับสำหรับตัวของ Demand เอ่อสำหรับตัวของแนวรับแนวต้านนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไป adapt ใช้นะ ในตัวของ Demand แล้วก็ Supply นะครับ เราจะเห็นแนวรับแนวต้านที่มันทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งแนวรับแนวต้านที่มันจะทรงพลังมากยิ่งขึ้นเนี่ย เออ ผมมีวิธีในการดูแบบนี้ครับ คือถ้าเกิดว่าตัวของกราฟเนี่ยเขาได้สร้างตัว Rally Base Rally หรือว่า Drop Base Rally อะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะเป็น Demand หรือว่า Supply เนี่ยที่แข็งแรง เราสามารถใช้งานมันได้ ซึ่งลักษณะของแนวรับแนวต้านหรือว่าโซน Demand Supply อะครับ มันควรจะต้องมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็คือการ drop base Rally อ่า ดูนะ Drop Base Rally นะครับ อันนี้คือภาพแรกนะครับ ในภาพที่ สอง คือ Rally Base Rally มันควรจะต้องเกิดเป็นภาพแบบนี้นะครับ เราถึงจะใช้งานตัวแนวรับแนวต้านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งลักษณะการเกิดทุกคนลองดูนะ อันเนี้ยคือมันสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ เวลาเราจะเทรดเนี่ย เราจะมองก้อนเนี้ย เราจะมาก้อนนี้เอาไว้นะครับ เพื่อจะใช้งานทั้งข้างล่างนะครับ และข้างบนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ mark เอาไว้นะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานมัน เราต้องดู สาม องค์ประกอบตรงนี้ครับ ก็คือ สามถึงสี่ องค์ประกอบ อันนี้คือการ drop base rally อันนี้คือ R B D rally base drop และแท่งที่มันเกิดขึ้นมาครับ ต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับ ว่าจะต้องเป็นแท่งแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่น เทลงมานะครับ มีการเทลงมา แล้วก็งัดขึ้นไปแบบเนี้ย เป็นแท่งแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่น และแท่งแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่นตรงนี้ครับจำเป็นด้วยนะ ว่าจะต้องขึ้นไปทำ high ใหม่ หรือว่าลงมาทำ low ใหม่ อันเนี้ยก็จำเป็นนะครับ อันนี้คือจำเป็นเลยปุ๊บ เป็นแบบนี้ คือมีการลงมาทำ low ใหม่ แล้วก็ขึ้นมาทำ high ใหม่ เป็นแบบนี้ โซนตรงเนี้ย โซนแนวรับแนวต้านนะครับ มันจึงจะมีตัวของ volume ที่น่าใช้งาน หรือว่าจุดเข้าที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ เราต้องอาศัยการมองเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตรงเนี้ยถ้าให้มองตัวอย่างนี่เลย มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือภาพตรงเนี้ยใน time frame ห้า นาทีครับ เราลองดูนะ เนี่ยคือลักษณะของแนวต้านที่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเป็นตัวของ rally base แล้วก็ drop อ่ะ ลองลองดูนะ ภาพตรงเนี้ยมันสามารถสร้างเป็น imbalance ได้หรือเปล่า แท่งดุดันไหม แท่งดุดันไหม โอเค แท่งดุดันไหม แท่งนี้เป็นแท่งเขียวเลย แท่งฝั่งขวาครับ เขียวไหม เออ แดงไหม แดง ใหญ่ยาวเนื้อแน่นไหม โอ้โห ใหญ่ยาวเนื้อแน่น ลงมาทำ lower low หรือเปล่า ใช่ครับ นี่เลย ลงมาทำ lower low นะครับ ใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ทำการ mark เอาไว้เลยครับว่าก้อนเนี้ยมันคือก้อน supply mark ไว้เลย ทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่ากราฟสร้างเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมา เราจะทำการ mark โซนเอาไว้ และเราจะมาออกออเดอร์เทรดที่บริเวณโซนนี้ที่เป็นตัวแนวต้านนะครับ พอกราฟดันขึ้นมาครับ ติดตัวของโซน supply ที่เป็น rally rally base แล้วก็ drop ลงมา เนี่ยครับ ขึ้นมาติดตรงเนี้ย เราก็จะทำการ sell กันลงไป เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม นี่เลย เป็นประมาณนี้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็น rally base แล้วก็ drop ลงมา ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมา เราจะใช้ไหม คำตอบก็คือเราก็จะต้องใช้งานกันนะครับ นี่เลยก็จะเป็นวิธีการใช้ตัวของ Demand แล้วก็ Supply คือหลักๆแล้วครับ มันก็คือแนวรับแนวต้านนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองออกไปถึงไส้ในของมันนะครับว่าไส้ในของมันเนี่ยมันจะใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ เราก็จะมองมันออกว่าโซนเนี้ยมันมีนัยยะ มันก็จะเทรดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นแบบเนี้ยประมาณนี้โอเคไหม พอจะแยกกันออกไหมครับ ระหว่างโซน Demand แล้วก็ Supply โซนที่มันถูกทำลายไปแล้วใช้งานได้แยกกันออกไหมครับ เนี่ยดูนะ Drop base rally rally base drop อ่ะลงมาติดโซนแล้วก็เด้ง แต่บางทีเนี่ยบางทีมันก็แหกนะ บางทีมันก็แหกนะครับ drop base เอ่อ rally base drop ปึ้งติดหน่อยเดียว ย่อลงมาแล้วก็ดันขึ้น บางทีก็แหกแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทรดกันตามเงื่อนไขครับมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการใช้งาน Demand แบบอ่า Demand Supply แบบโคตรละเอียดเลยนะ พร้อมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งนี่แหละครับ ทุกคนลองเอาไปใช้งานดู แล้วก็ลองไป backtest เพิ่มเติมดูนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้เรียนรู้ถึงเรื่อง Demand Supply ตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนจะสามารถทำกำไรได้ในทุกๆวัน และทำกำไรซ้ำๆได้ในทุกๆวัน แบบนี้ทุกคนว่าดีไหมครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าดี ขอตัวดีหน่อยครับ ลองไป backtest เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลองใช้งานเพิ่มเติมดู ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ใช้งานได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็น อี พี ที่สอง ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังแล้วนะครับ จะมี อีบุ๊ก นะครับ ให้กับคนที่ดูคลิปจบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ อีบุ๊ก นะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ เดี๋ยวรอคลิปออกไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ อีบุ๊ก นะครับ หลังจากฟัง Demand Supply ตรงนี้จบแล้วนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official นะครับ Trader ทู พี ที่ผมปักเอาไว้ใต้ description นะครับ ก็กดมาได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาตัวของ อีบุ๊ก Demand Supply ตรงนี้ให้กับทุกคนกันแบบฟรีๆกันได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ ที พี กับทุกคนเลยนะครับ โอเค